สวัสดีจ้า สวัสดีคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน Minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง จ้าวันนี้อยู่ในช่อง MT Minecraft ไทย Channel วันนี้จ้าเราจะพูดถึงหลักการเกิดของเจ้า guardian ที่เราไปหาข้อมูลมาเนาะ เจ้า guardian จ้ะหลักการเกิดอันแรกของมันก็คือว่ามันเกิดรอบๆ Ocean monument ก็หมายความว่ามันเกิดรอบๆปราสาทใต้น้ำจ้ะแล้วก็ในวิหารใต้น้ำนั่นเอง โดยเกิดในระยะ ห้าสิบแปด ยี่สิบสาม ห้าสิบแปด ก็คือเป็นระยะกว้างคูณยาว ห้าสิบแปด บล็อกจ้ะแล้วก็มีความสูงอยู่ ยี่สิบสาม บล็อกเนาะ ก็คือเจ้า guardian นี้มันจะเกิดในช่วง Y ที่ สามสิบเก้า ถึง Y ที่ หกสิบสาม โดยประมาณจ้ะ แต่ว่าบางข้อมูลก็บอกว่าประมาณ Y ที่ หกสิบเอ็ด นั่นเอง ทีนี้เจ้า guardian จ้ะเมื่อเราฆ่ามันใช่ไหมมันจะ drop Prismarine Shard ศูนย์ถึงสองชิ้น ก็หมายความว่ามันจะอาจจะไม่ drop เลย หรือว่ามันอาจจะ drop สองชิ้นจ้ะ แน่นอนว่าถ้าใช้ looting ในการฆ่ามันจะมีโอกาส drop Prismarine Shard เพิ่มขึ้น ทีนี้การฆ่าเจ้าพวก guardian จ้ะ มันจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการ drop ปลาดิบ อ่า ก็คือเป็นปลา น่าจะเป็นแซลมอนหรือเปล่า อ่า เป็นปลาธรรมดา เป็นปลาธรรมดานี่แหละจ้ะ ก็คือเป็น raw fish ธรรมดา แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราฆ่าโดยที่ตอนฆ่าที่มันตายจ้ะ มันโดนไฟ อาจจะโดนลาวาเผาหรืออะไรเผาก็ตามจ้ะ เราจะได้เป็นปลาย่าง อ่า ไม่รู้นะว่าดาบติดไฟสามารถเผาได้ไหมเอ่ย แล้วก็มีโอกาสอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ ในการ drop Prismarine Crystal ก็คือเวลาเราฆ่ามันก็มีโอกาส drop Prismarine Shard กับ Prismarine Crystal เหมือนกันจ้ะ แล้วก็มันจะมีโอกาสในการ drop พวกปลาต่างๆที่หายากประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยวงเล็บว่าจะต้องเป็นปลาที่ถูกฆ่าโดย player เท่านั้นจ้ะ ก็คือเอ้ยไม่ใช่ต้องเป็น guardian ที่ถูกฆ่าโดย player เท่านั้น ก็คือหมายความว่าถ้าเราเป็นคนฆ่าเจ้าเอ่อ guardian เองใช่ไหม ทีนี้มันก็จะทำให้เจ้า guardian จะมีโอกาส drop พวกปลาต่างๆที่หายาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้มีอะไรบ้าง <laughs> ประมาณว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจ้ะ ก็มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพวกปลาดิบเป็นพวกเอ่อ raw fish ธรรมดาจ้ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแซลมอน สองเปอร์เซ็นต์ เป็นปลาการ์ตูน แล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นปลาปักเป้า <laughs> คือแบบขนาดใน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีแบ่งเป็นปลาชนิดนู้นชนิดนี้ด้วยจ้ะ แต่เพียงว่ามันจะต้องในวงเล็บว่าเราเป็นคนฆ่ามันเท่านั้น ดังนั้นถ้าการฆ่าเจ้า guardian โดยเอาลาวาเผามันอาจจะทำให้เราได้แค่ Prismarine Shard Prismarine Crystal แล้วก็พวกปลาดิบเท่านั้นจ้ะ ปลาดิบที่ย่างแล้ว เออ วงเล็บว่าย่างแล้ว เพราะว่าฆ่าโดนตอน ตอนโดนไฟเผาตายใช่ไหม ทีนี้เราไปทดสอบมาแล้วจ้ะว่าไอ้เจ้า guardian เนี่ยสามารถฆ่าโดย magma block ได้ไหม คำตอบคือไม่สามารถฆ่าโดย magma block ได้ เพราะว่า guardian มันเหมือนจะลอยอยู่ <laughs> เออ มันเหมือนจะลอยอยู่บนอากาศจ้ะ โดยที่ตัวมันไม่ค่อยแตะพื้นเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันใช่ไหม มันก็เลยลอยเกินหนึ่งบล็อก หมายความว่ามัน ดังนั้นเวลาที่โดนลาวาเผาจ้ะ เจ้า guardian สามารถเด้งตัวเองไปโดนลาวาอีกรอบหนึ่งได้ ก็จะคือจะทำให้มันสามารถตายได้นั่นเอง ปกติ guardian เลือดเยอะจะโดนลาวาเผาแบบครั้งเดียวก็น่าจะยังไม่ตาย อ่า ทีนี้ ข้อมูลจ้ะ เจ้า guardian เนี้ยสามารถว่ายน้ำได้เออสามารถว่ายน้ำได้แน่นอนเขาเป็นปลาใช่ไหมเขาเป็นเหมือนปลาเลยมีหางเหมือนปลา แต่ก็ ถ้ามันไม่ว่ายจ้ะ แต่ถ้ามันไม่ว่ายนะ เจ้า guardian จะจมลงอย่างช้าๆ แน่นอนว่าการขาดน้ำทำให้เจ้า guardian ไม่สามารถหายใจได้ ก็คือว่ามันไม่สามารถหายใจได้บนบก แต่ว่ามันไม่ตาย <laughs> ไม่สามารถหายใจได้ แต่มันไม่ตายชีวิตบัดซบสุดๆ นึกว่าจะขาดอากาศหายใจตายได้อะไรอย่างนี้ ไม่จ้ะ เนี่ยแหละจ้ะคือข้อมูลคร่าวๆที่เราหามาใช่ไหมดังนั้นเมื่อเราหาข้อมูลมาอย่างนี้จ้ะ มันมีข้อสงสัยอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในเมื่อบล็อก เอ่อในบริเวณปราสาทที่ทำให้เกิด guardian มีขนาดตั้ง ห้าสิบแปด ยี่สิบสาม ห้าสิบแปด ก็คือประมาณบริเวณรอบๆ Ocean monument ทั้งหมด แต่ทำไมเจ้าพวกคลิปต่างๆจากที่ บอกไอ้สอนเขาเรียกว่าสอนวิธีการทำเจ้าฟาร์ม guardian ที่เราไปหาข้อมูลมานะ มักจะเหลือน้ำแค่บริเวณประมาณตรงกลาง ซึ่งไม่ค่อยกว้างมาก ไม่ค่อยกว้างมากเท่าไหร่จ้ะ อ่าเหลือน้ำแค่บริเวณตรงกลาง แล้วก็ให้เป็นจุดในการเกิดของ guardian อันนั้นซึ่งเราก็งงเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งจ้ะคือมันมีความจำเป็นไหมที่ว่าจะต้อง สูบน้ำออกหมด อ่ามันมีความจำเป็นไหมเพราะว่าเวลาที่เราเห็นคลิปในการสอนทำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ มันจะเป็นคลิปแบบส่วนมากเป็นคลิปในโหมดครีเอทีฟใช่ไหมซึ่งมันไม่ยากเท่าไหร่ในการสูบน้ำออก แต่เพียงแค่ว่า ถ้าจะให้สูบน้ำออกให้หมดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาจ้ะ อย่างเช่นตอนนี้เราสูบออกแค่สามด้านใช่ไหมเนี่ย สูบออกจนสามด้านแล้ว ยังค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะเลย ทีนี้เราก็เลยกำลังจะตัดสินใจจ้ะว่า เราจะวางรั้วอีกอันหนึ่งตรงนี้เลยไหมนะวางรั้ว จากนั้นก็เริ่มทำเจ้าฟาร์ม guardian จ้ะแน่นอนว่าจะเป็นฟาร์มขนาดค่อนข้างกว้างมาก แล้วไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ส่วนไอ้ตัวที่อยู่ในน้ำจ้ะเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์ออกเองก็ได้ ไม่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการเคลียร์ของใต้น้ำเท่าไหร่ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะขุดเร็ว หรือว่าเราจะนับมาอีกสามช่อง คือเราใช้ ตรงนี้จ้ะในการดูดน้ำออกประมาณสามช่องเนาะก็คือหนึ่ง สอง สาม เราอาจจะนับอีกสามช่องไหมหนึ่ง สอง สาม จากนั้นเราค่อยดูดน้ำออก พูดง่ายๆว่ามันจะมีระยะที่ค่อนข้างที่จะ แคบลงนิดหนึ่งจ้ะ อ่า ซึ่งมันไม่มีปัญหาในการเกิดของ guardian นี้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราค่อนข้างที่จะรำคาญจ้ะก็คือว่าทำไมปลาหมึกมันถึงมาเกิดในนี้ด้วย เออ แน่นอนจ้ะว่าปลาหมึกนี้เกิดทุกๆน้ำ <laughs> ทุกๆน้ำที่มีไม่ไม่จำกัดระดับแสงใช่ไหมดังนั้นจ้ะจากข้อมูลที่เราเคยเล่นในเขาเรียกว่าความรู้ในสกายบ็อก ไอ้ไอ้แสงไอ้เสียงชืบอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเสียงตรงนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นไปได้ จากข้อมูลที่เราเล่นในสกายบ็อกซ์ก็คือประมาณน้ำหนึ่งช่องที่ไหลลงมาจากฟ้าก็สามารถทำให้ปลาหมึกเกิดได้ ดังนั้น ปลาหมึกอ่ะมันจะมีผล ต่อการที่เรา ทำให้ตัวนี้ เกิดน้อยลงไหมก็คือทำให้เจ้า guardian เกิดน้อยลงไหม อันนั้นแหละจ้ะที่ไม่ชัวร์เลย ดูสิ เสียงแบบนั้นจะมาอีกไหมไอเสียงชืบยาวๆนั้นจ้ะ มันน่าจะอยู่ในกล่องนั้นหรือเปล่าไอเสียงที่เรามองว่ามันแปลกๆ แต่พอออกมาข้างนอกก็เหมือนจะหายนะ ทีนี้เนื่องจากว่าเราจะต้องวางบล็อกอีกหนึ่งบล็อกจากที่เรายังไม่ได้คิดว่าจะเป็นบล็อกอะไร อาจจะเป็นแก้วแน่นอนแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะให้ความใสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ เราก็อาจจะวางแบบให้ห่างไปสามบล็อกก็ได้ ใช่ เราจะได้ดูดน้ำนี้ออกด้วย วันนี้นอกจากที่เราพูดมาถึงหลักการเกิดของ guardian แล้วจ้ะ ด้วยฟองน้ำที่มี หลังจากที่ไปโด มาหลาย Ocean monument เออ เรามีฟองน้ำขนาดนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะมาดูดน้ำออกจ้ะ คืออันเนี้ยเราตอนแรกเรามันน่าจะดูดได้กว้างกว่านี้ แต่วันนี้เราใช้แค่ประมาณสามช่องจ้ะก็คือหนึ่ง สอง สาม สามช่อง แล้วเราก็วางที่จะเป็นแถวยาวๆ ไปอย่างนี้ก็คือขนาดความกว้างของตรงนี้นะ มีสามช่องจ้ะ แล้วความสูงก็ประมาณสามช่องก็คือไม่รู้อันนี้ไม่รวมแถวนี้นะ เพราะว่าแถวนี้คือชั้นที่สี่จ้ะ พอเรานับลงมาใช่ไหมหนึ่ง สอง สามจ้ะ แล้วจากนั้นชั้นที่สี่เราก็วางเป็นดินไว้ ถามว่าทำไมต้องวางอย่างนี้คือ มันมีคลิปคลิปหนึ่งจ้ะที่ แนะนำวิธีในการวางเจ้า ฟองน้ำในการสูบน้ำออกเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู เอ๊ะ จะตกนะนี่ ดินก่อน ชึบ เราก็มาทดสอบแล้วจ้ะ ตรงนี้ ไหนเอ่ย พามาดูสิ น่าจะมีอยู่มั้ง ฮึบ ทำไมไม่เหมือนไม่เห็น เออ เจ็บไหม มา ขึ้นมาดูก่อนจ้ะ อ๋อ ขุดออกไปแล้ว อ่ะ ขุดออกไปแล้วไม่เป็นไรจ้ะ ก็คือเอาอธิบายง่ายๆเลยก็คือว่าเขาเสนอให้วางเจ้าฟองน้ำแบบนี้ ก็คือนับไปประมาณหนึ่ง สอง สามช่องแล้วก็ค่อยวางตรงนี้จ้ะ หรือไม่ก็นับประมาณแค่สองช่องแล้วก็วางอย่างนี้ ทีนี้ปัญหามันคือว่า เราเล่นในโหมด Survival เราบินไม่ได้ <laughs> เราบินไม่ได้ดังนั้น มันก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าเมื่อเราวางฟองน้ำไปจ้ะ แล้วเราก็ต้องเก็บฟองน้ำมาคืนด้วย คือฟองน้ำมันมีน้อยไง วางแล้วไม่เก็บคืนเอามาเผาเราก็จะไม่มีฟองน้ำในการโดเอาน้ำออกใช่ไหมจ๊ะ เราก็เลย คิดว่าเฮ้ย อย่างเงี้ยน่าจะวางแบบข้างบนดีกว่า ก็คือวางข้างบนพื้นเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะไปวางให้ดูนะ เราเหลือล็อกหนึ่งไว้ที่ยังไม่ได้สูบน้ำออกอ่ะ เพื่อตั้งใจจะไปวางให้ดูนั่นเอง ชึบไปจ้ะ ฟองน้ำมา นี่ขนาดมีฟองน้ำเป็นกองแล้วนะ ยังมีความงกอยู่ ก็คืออย่างเงี้ยจ้ะ นับไปนะ นับตรงที่มันมีน้ำไหล หนึ่ง สอง อย่างเงี้ยจ้ะ ชึบ เราก็จะวางอย่างเงี้ย เพราะว่าวางอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะปุ๊บ ขุดปุ๊บ แล้วก็ดูดเข้าตัวได้ง่าย อ่า ก็เพื่อเป็นการที่ว่ามันจะไม่มีฟองน้ำร่วงลงไปข้างล่างจ้ะ เพราะว่าข้างล่างก็ค่อนข้างที่จะลึกแล้วค่อนข้างที่จะสูง นับไปหนึ่งช่องแล้วก็วางเลยก็ได้ หรือว่าจะนับสองแล้ววางในช่องที่สองก็ได้จ้ะ นับไปหนึ่งช่องแล้วก็วางในช่องที่สอง วางในช่องที่สามได้ไหม ก็วางได้จ้ะแต่เพียงแค่ว่าน้ำจะหายไปไม่หมดเนี่ยมันจะเหลือน้ำอย่างเงี้ยอยู่ อ่า ฮึบแต่ก็ไม่มีปัญหาในเมื่อเราสามารถขุดแล้วได้ฟองน้ำคืนทั้งหมดจ้ะเราก็ เอานี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่าเราจะได้รู้ว่า ตอนที่เราขุดอ่ะมันได้ฟองน้ำคืนไหมหรือว่ามันร่วงลงไปแต่ถ้าร่วงลงไปนี้ต้องดำไปเอาเลยนะ <laughs> ค่อนข้างมีความงกจ้ะอ่าค่อนข้างมีความงก ชึบ นี่ไงก็อย่างเงี้ยจ้ะ แล้วที่สำคัญตอนที่เราวางบล็อกดินตรงนี้จ้ะเนื่องจากมันค่อนข้างที่จะใช้ shovel ในการไถได้ค่อนข้างง่ายกว่าพวกบล็อกชนิดอื่นใช่ไหมเราสามารถดำลงไปวางได้เลยจ้ะเพราะว่าตอนนี้เราใส่หมวก enchant ที่ทำให้เราสามารถหายใจในน้ำได้ก็คือว่าเราสามารถดำลงไปวางได้เลยโดยที่ไม่ต้องกิน ยาดำน้ำโดยที่ไม่ต้องสวม night vision จ้ะถึงแม้มันจะมืดนะแต่เพียงว่ามันจะมีมุมจ้ะ มุมที่มันเขาเรียกว่าสว่างอยู่ดังนั้นก็สามารถลงไปวางบล็อกดินก่อนก็ได้เลยเนี่ยหรือไม่ก็เนี่ยจะทำ ทางยาวๆอย่างนี้หนึ่งทางก่อนแล้วค่อย เขาเรียกว่าเอาน้ำออกปุ๊บแล้วค่อยไปวางบล็อกดินก็ได้แต่ตอนนี้เราทำการวางทุกชั้นแล้วจ้ะก็คือว่าเอ้ย <laughs> ก็คือว่า ไอ้เจ้าตรงนี้จะเห็นไหมถึงมันจะมืดแค่ไหนแต่ว่าถ้ามองจากมุมนี้มันก็เห็นอยู่เราก็แค่วางบล็อกไปใช่ไหมแล้วจากนั้นเราก็แค่กด shift จ้ะ กด shift แล้วก็หลับตาต่อยังได้อะ <laughs> คือถ้ากด shift แล้วก็วางต่อบล็อกอย่างเงี้ยแง่ๆๆค่อยๆไปค่อยๆไปอย่างเงี้ยจ้ะเรื่อยๆเราก็หลับตาต่อก็ยังได้อะเพราะว่ามันไม่มีทางหลุดจากบล็อกที่เรา วางไว้นั่นเองตอนนี้เราก็เลยวางทุกชั้นแล้วจ้ะแต่ตรงนั้นน่ะ ยังไม่ได้วางหินเพราะว่า ดำลงมาวางไม่ค่อยไม่ค่อยได้จ้ะตรงนั้นน่ะ guardian เยอะ ทำให้เราต้องวางกำแพงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาเจ้า stone brick ไปวางทีหลังต้องวางก่อนดูดน้ำออกเพราะถ้าไม่วางก่อนดูดน้ำออกปุ๊บ มันก็จะ เกิดปัญหาตรงที่ดูดน้ำแล้วมันไม่ออก ชึบอ่ะ ขึ้นมา ลอยไปลอยไป ชึบอาจ้ามามามาโอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ นี่ ชึบ ก็วางไปเนี่ยจ้ะดูดน้ำออกไปเรื่อย แต่ถ้าเราวางอย่างนี้ใช่ไหมก็ตรงนี้เป็นน้ำไหลใช่ไหมก็วางได้ไกลเลยชิปเนี่ยจ้ะอ่า เพราะว่าสิ่งที่เราต้องมองจ้ะคือตรงที่มันเป็นน้ำที่แบบ ไม่ใช่พวกน้ำไหลอะแต่คือหัวมันที่เป็นน้ำแบบ คล้ายๆกับน้ำ infinity มากกว่าอ่าเพราะว่าไอ้เจ้าพวกน้ำไหลจ้ะมันก็ไหลไปแค่นั้นคือถ้าทำลายหัวมันได้ใช่ไหมเราก็สามารถเอาน้ำออกได้ง่ายๆอยู่แล้ว ชึบชั้นนี้ ถึงไหมเอ่ย โอเคยังไม่ถึงจุดนั้นเราสามารถเอาออกได้ก็คืออันนี้เป็นแค่น้ำไหลจ้ะเนี่ยหัวมันจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงประมาณนี้ ก็วางไปเลยไกลๆได้เลยอ้าว โดดไม่ได้เหรอเฮ้ย หนึ่งสองโอ้วางผิดบล็อก <laughs> วางผิดจ้ะมันต้องมีความช่องว่างอ่ะสามช่องอันนี้วางผิดจริงๆซึ่งถ้าวางผิดอย่างนี้เราสามารถใส่ได้สามเลยอ่าเห็นไหมพอเหลือช่องว่างแค่สองช่องจ้ะเราก็สามารถใส่ได้สามอันเลยสบายสบาย ชึบ ตอนแรกเรานับแค่หนึ่งแล้วก็วางใช่ไหมอันนี้เรารับไปสองจ้ะแล้ววางในล็อกที่สามได้เลยเพราะมันมีช่องว่างแค่สองช่องไง ชึบอ่ะ เอาง่ายๆว่าสามารถวางยาวๆได้เลย โอ้โห ตรงนี้ถูกนะ แต่อันนี้ทำไมมันผิดตรงนี้ล่ะ ชึบ เนี่ยจ้ะ ก็สบายสบาย แล้วก็ต้องต่อบล็อกไปด้วย นี่ไหน ตอนนี้ ฟองน้ำหมดไปละ ยี่สิบหกอัน ตรงนี้ถึงแล้วยัง เฮ้ย จะถึงแล้ว ใกล้ถึงตรงนั้นแล้ว เอาง่ายๆจ้ะ ถ้ามันยังมีทางน้ำ เอ้ย ทางไหลของน้ำอยู่ ไม่ใช่ทางน้ำ ทางไหลของน้ำอยู่ เราจะ เกิดปัญหาตรงที่ว่าน้ำมันอาจจะไม่มีการดูดไปก็ได้ ชึบ อันนี้วางเกินเหรอ ไม่ดิ มีการไหลของน้ำข้างล่างจ้ะ ทำให้เราไม่สามารถดูดน้ำออกตรงนี้ได้ เราจะต้องทำการแก้ไขโดยการ วางพวก stone brick ก่อน อ่ะ มีบันไดทางขึ้นตรงนี้มา มีอยู่แค่สี่ ชึบ ไม่ถึง ไม่ถึง ต้องไปขึ้นทางนั้น เราทำบันไดทางขึ้นไว้ตรงนั้นจ้ะ แล้วเราก็เอา stone brick มาแล้วด้วย ถามว่าหาเพียงพอไหม ยังไม่พอเท่าไหร่ ยังต้องการใช้อยู่เรื่อยๆ ชึบ ก็พยายามไปขุด stone brick มาเพิ่มจ้ะ แต่ก็ยังไม่พอทันที ก็คือค่อนข้างใช้บล็อกเยอะมากในการวางขอบนอกตรงนี้ ไอ้นี่ยังวางไม่เสร็จนะ ยังเหลือบางส่วนจ้ะ ที่เป็น gravel อยู่ ก็คือเนื่องจากพื้นมันยกสูงเราก็เลยยังวางไม่ทั้งหมด แต่ตอนนี้ก็พยายามที่จะวาง stone brick ให้หมดจ้ะ ฮึบ นี่ไง เอามาละ มา จัดระเบียบสังคม เรามียา night vision เหลืออยู่จ้ะ เหลืออยู่หลายขวด เออ โดนยิงอย่างนี้ รู้เลยน่าจะโดน guardian charge มั้ง ฮึบ เนี่ยจ้ะ มาชั้นล่าง ก็ ไม่ต้อง กินยาหายใจในน้ำก็มาได้อยู่ วางได้อยู่ แต่เพียงแค่ว่าตรงนี้จ้ะมันค่อนข้างมี guardian เกิดเยอะ ก่อนที่เราจะวางกำแพงซ้ายด้านซ้ายมือไง ทำให้เราค่อนข้างที่จะลงมาวางยาก ฮึบ เนี่ยจ้ะ ก็วางได้แล้ว อะไรติด ติด ฮึบ แล้วเราก็สามารถขึ้นมาทางนี้หายใจได้อย่างง่ายๆเลย เพราะว่าน้ำอยู่ในระดับที่ยังไม่สูงเท่าไหร่จ้ะ ฮึบ แล้วเราก็ลงมาคืนก็ได้ นี่น้ำมา ตรงนี้เหลืออะไรไหม เหลืออยู่จ้ะ เยอะเลย ก็คือต้องอาศัยการมองเงาแทนนั่นเอง ป่ะ พูดง่ายๆว่ามองใต้น้ำไม่ค่อยเห็นหรอกจ้ะ แต่เพียงว่ามองเงาแทนแล้วก็เอาหัวชนเพดานอยู่อย่างนี้ก็สามารถทำให้เราวางบล็อกได้ ชึบคือถ้าเราไม่ระบายน้ำออกก่อนอะเราจะลงมาในน้ำนี่ใช่ไหมแล้วมันก็จะ ทำให้เราหายใจค่อนข้างลำบากเพราะเราจะต้องโผล่ไปหายใจในบล็อกที่สูงขึ้น ชึบพยายามประหยัดน้ำยาในการหายใจในน้ำจ้ะก็เลยต้องใช้วิธีนี้เอา ชึบมา ก็คืออยากจะเทสดูนั่นเองว่า ถ้าเราไม่ใช้ยาเราสามารถวางบล็อกวางอะไรในน้ำได้ไหมคำตอบก็คือวางได้แต่ก็อย่างที่เห็นจ้ะวางแป๊บเดียวก็ต้องลง วางแป๊บเดียวก็ต้องขึ้นไป จึ๊บพอนี้ความสูงหมดแล้วเนาะ ความสูงหมดแล้วก็ วางตรงนี้ดีกว่า ทีละสามแถวเลยเพราะว่าตรงนั้นที่เราเดินมามันแค่สองแถว ไม่งั้นถ้าเหลือแค่แถวเดียวมันจะวางยาก ชึบ มา โอ้โหรู้อย่างนี้วางจากใต้นี้ก่อนเริ่มมืดแล้ว <laughs> เนี่ยแหละจ้ะคือมันค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึง ในการลงมาวางแบบนี้ไง แต่ถามว่าถ้าพยายามก็วางได้นะ ชึบแต่เพื่อความสะดวกของท่านผู้ชมมาเนี่ยแหละจ้ะ ลงมาวางให้เห็นเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองเราก็พยายามวางไป ตอนนี้เราแค่กินยา night vision ฟรึบ มันสามารถกินเพื่อเช็คด้วยจ้ะว่าเราวางบล็อกวางอะไรครบไหมก่อนที่เราจะปู ดูดน้ำออก แต่ไม่ครบก็ไม่เป็นไรอ่ะเพราะว่าตอนที่เราดูดน้ำออกเราก็จะเห็นอยู่ดีจ้ะว่ามัน วางครบไม่ครบเพราะว่าถ้าน้ำมันเหลืออยู่แล้วมันไม่ยอมดูดออกอย่างเมื่อกี้ก็แปลว่า มีช่องว่างอยู่ทำให้น้ำไหลจากที่อื่นมาได้ ชึบชึบนี่อ่ะเนี่ยแหละจ้ะก็ประมาณขนาดนี้ โดยภาพรวม ช่างเป็นกำแพงที่สูงตระหง่านเหลือเกิน โอ้น่าจะมีภูเขาอยู่ใกล้ๆเนาะจะได้สะดวกสบายกว่านี้จ้ะเนี่ยก็อย่างที่เห็น เป็นแบบ โอ้โห กว้างกว้าง ชึบ มา ดูน้ำออกทางนี้จ้ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู เผลอกดออกเผลอกดออกทางนี้ทางนี้มา ลงไปเลย สบายสบาย ความเท่าไหร่หนึ่งสองเอ้าไอ้นี่กับวางเป็นสี่บล็อกอย่างนี้ แย่เลย เพราะว่าตรงนี้จากข้างบนวางผิดทีนี้น้ำจากนั้นมาทีนี้ถ้าเราวางอย่างนี้สองมันก็ดูดน้ำไม่หมดว่าแล้ว เพราะว่ามันเป็นสี่บล็อกนั่นเอง โอ้โห งานยากมาแล้ว ต้องค่อยๆวางไปเลยจ้ะถ้าเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มาด้วยสามสี่เราจะได้ดูว่ามีฟองน้ำร่วงลงไปข้างล่างไหมจะได้ดำไปเก็บ ตอนที่เราไม่ได้กินยาจ้ะเราก็จะต้องทำอย่างนั้นนั่นเอง ชึบก็วางไป ขุดออกวางไว้ขุดออก <laughs> เนี่ยแหละนะการเอาน้ำออกจากนี้ไม่ค่อยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องค่อนข้างประณีตแล้วก็ใจเย็นๆชึบ อารมณ์เหมือนแบบก่อสร้างไม่ยากอะแต่ต้องใจเย็นในการทำจ้ะ ชึบอ่ะ ยังไม่หมด เรียบร้อยห้าสิบสอง ฮึบ ทีนี้พอเราทำอย่างนี้เสร็จใช่ไหมเราอาจจะ ลงไปต่อขุดข้างล่างจ้ะลงไปขุดข้างล่างว่าเฮ้ยมันมีแบบ ต้องทำพื้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้จ้ะเพื่อให้เจ้า guardian ตกลงไปข้างล่างแต่ปกติถ้าไม่มีอะไรมายุ่งเดี๋ยวอะไรร่วงหรือเปล่า ไม่มีอะไรมายุ่งกับเจ้า guardian นะมันก็ตกลงไปข้างล่างเองของมันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้ามันบินหรือว่าเอ้ยถ้ามันว่ายน้ำ <laughs> ไม่ใช่มันบินถ้ามันว่ายน้ำหรือถ้ามีปลาหมึกมาอย่างเงี้ยจ้ะเจ้า guardian มันก็อาจจะทุ่มเทกับการยิงปลาหมึกมากกว่าที่จะลงไปข้างล่างก็ได้ไม่แน่ ชึบอ่ะ โอเคจ้าจากที่เราได้ดูดน้ำออกสูบน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะมาเริ่มทำข้างล่างของฟาร์ม guardian ก่อนจ้ะเนื่องจากเราอยากจะทดสอบว่าในจำนวนแบบเต็ม max อะที่ guardian มันเกิดจากก็คือบริเวณรอบ Ocean Monument แล้วก็เต็มความสูงเนี่ยมันจะ drop guardian เยอะไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันจะ ให้ผลผลิตไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเราจะมาทดสอบทำฟาร์ม guardian แบบเต็มความจุก่อนอ่ะเต็มจำนวนความจุกว้างคูณยาวแบบเต็ม max ก่อนทีนี้ดังนั้นเมื่อเราต้องการทำอย่างนี้จ้ะสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือว่าเราจะต้อง สูบน้ำออกเพื่อเนื่องจาก y ที่สามสิบเก้าเราได้วัดมาแล้วจ้ะว่ามันเนี่ย ตรงนี้เป็น y ที่สามสิบสามใช่ไหม guardian เกิดในช่วง y ที่สามสิบเก้าถึง y ที่หกสิบสามจ้ะดังนั้นตรงประมาณนี้ก็คือ y ที่สามสิบเก้าใช่ไหมเราก็เลยอยากจะ ทำให้ตรงนี้จะเป็นที่วาง fence gate เราตัดสินใจเลือกใช้ fence gate แทนป้ายจากปกติก็ใช้ป้ายได้นะก็คือว่าในการ กั้นน้ำแล้วก็รองรับให้เจ้า guardian ตกมาจ้ะแต่ว่าป้ายมันมีข้อเสียตรงที่ว่าเราต้องคอยกด shift แล้วก็วางใช่ไหมทีนี้แต่ถ้าใช้ fence gate จ้ะเราไม่ต้องกด shift วางเราแค่มีต้องปูพื้นอ่ะรองพื้นแบบนี้แหละจ้ะเป็นปกติจากนั้นก็ ปู fence gate ได้เลยอ่ะก็เลยตัดสินใจเลือกใช้ที่จะใช้ fence gate จ้ะ แน่นอนว่าเมื่อตรงนี้เป็น y ที่สามสิบเก้าใช่ไหมเราจะต้องดูดน้ำออกดูดน้ำออกแล้วก็ขุดลงไปอาจจะต้องขุดหรือว่าไม่ขุดก็ได้จ้ะเพื่อที่ว่าเป็นระบบสองอย่างอย่างแรกก็คือระบบ ไหลของน้ำให้เจ้า guardian จ้ะทั้งหมดไหลมารวมอยู่ที่เดียวกันกับอันที่สองก็คือว่าเป็นการขุดร่องอ่ะขุดร่องเพื่อวางค่า guardian นั่นเองจ้ะ มืดๆเนาะ ชึบอย่างแรก test ก่อนว่า ไอ้เจ้านี่ใช้ได้ผลไหมฟองน้ำ อืม โอ้โหแทบจะไม่ได้ผลเลย น้ำมันเยอะสินะจ๊ะใช่ไหม ฮึบไหนดูสิ โหแทบจะไม่ได้ผลน้ำค่อนข้างที่จะเยอะมี guardian ด้วย ดังนั้นดังนั้นเอายามากินก่อนลูกพี่ ชึบเอา night vision จ้ะ เดี๋ยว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 มีอันนี้ เผาด้วยเลยเผารอ ฮึบ เมื่อเราเผาฟองน้ำเปียกมันก็จะได้เป็นฟองน้ำธรรมดาที่ไม่เปียกจ้ะ night vision ถูกแล้วไป ฮึบ เพิ่มพลังในการมองเห็น มองเห็นได้ดีขึ้นไกลขึ้น มา สองสาม มันจะต้องมีที่ที่มันรั่วอยู่อ่ะเออไม่งั้นเราอาจจะดูดน้ำออกได้ง่ายกว่านี้จ้ะ ใช่ไหมถ้ามันมีที่ที่มันรั่วอยู่ เราก็ควรที่จะเอาบล็อกมาวางก่อน ปิดน้ำไหม ชึบชึบไม่อยากให้มันรั่วเข้ารั่วออกเพราะว่าตอนนี้ ความกว้างอะไรที่เราจะวางฟองน้ำเพื่อซับน้ำจากก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ละ ดังนั้นถ้ามันยังมี จุดที่รั่วอีกรับรองซับน้ำไม่ไปแน่นอน เฮ้ยอย่าเพิ่งวางท็อต ข้างล่างนี้ โอ้เอาเบนเดิลไมชาร์ป มาถึงนี่เลยหรืออันที่จริงเราเห็นว่ามันมาถึงนี่ตั้งแต่ตอน เขาเรียกว่ายังไง ตั้งแต่ตอน ทำเลาะน้ำขอบนอกแล้วจ้ะตอนนี้อ่ะต่อให้หายใจในนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงนะเรามีประตูเราสามารถหายใจได้ เป็นเรื่องชิวๆมากเลย คิดจะชาร์จเหรอจ๊ะชาร์จข้างไม่ได้หรอก เอาชาร์จได้ โอ้ยอ๋อตัวข้างล่างชาร์จไม่ใช่ตัวข้างบนชาร์จ เอออย่าเพิ่งยิง หมดช่องว่างแล้วยังเอ่ย น่าจะหมดแล้วจ้ะวิธีหายใจปัก เปิดประตูแงบนี่ไง <laughs> ก็หายใจได้เรื่องจิ้ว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 เอาประตูวางไว้อย่างนี้แล้วอ่าแค่นั้นเอง โอเคจ้ะขณะนี้ก็น่าจะดูดเริ่มดูดน้ำได้แล้วมั้ง ไหนดูสิมันจะดูดออกไหมอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่ออก แทบไม่ออก ไหนดูจ้ะทดสอบสิ เฮ้ย โอ้โห ความกว้างความสูงเยอะเกินไปสินะ คือมันสูงมากเกินไปจะทำให้การดูดน้ำดูดแทบไม่ออกเลย เหมือนการดูดน้ำในน้ำ infinity ที่มีน้ำ infinity เยอะๆนั่นเอง โอ้ ชีวิต อย่าบอกนะต้องจำกัดขอบเขตซะหน่อยละ ตอนนี้จ้ะเราได้ทำการกั้นผนังเรียบร้อยแล้วเพื่อที่ว่าเวลาดูดน้ำออกจะได้ดูดง่ายๆจ้ะก็กั้นหลายชั้นเลยนี่ ทีนี้พอเวลาที่เราต้องการที่จะดูดน้ำออกใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาฟองน้ำตรงนั้นก่อน ชึบชึบ ตอนแรกจำได้ว่าฟองน้ำมีประมาณสักหนึ่งกองกับอีกประมาณสี่สิบอัน ตอนนี้เหลืออยู่สิบสี่ โอ้ฟองน้ำหายไปหมดเลยใช่ไหม ไม่รู้หายไปไหน อุ้ยอุ้ย night vision จะหมดแล้วจ้ะมาเฮ้ย นี่มัม โอเค พอเป็นอย่างนี้พรึบเราก็มาทางนี้ อันนี้ก่อนมา แล้วก็ปิดทางนี้ก่อนจ้ะ ฮึบ ก็ได้เวลาวางการดูดน้ำออกใช่ไหมชึบวางอย่างนี้ก็ได้ สลับสลับกันไปจ้ะก็ เราก็จะเคลียร์น้ำออกได้ ชึบ เราจะต้องไม่วางสูงเกินไป เพราะว่าเราก็ต้องเผื่อเวลาที่เราขุดออกด้วย เราขี้เกียจต่อบล็อกตรงกลางจ้ะปกติถ้าเราต่อบล็อกเราก็ต่อมาตรงกลางแล้วเราค่อยวางฟองน้ำเนาะอันนี้คือวางด้านข้างไปเลย อาจจะต้องใช้เปลืองนิดหนึ่งจ้ะแต่ว่าก็ น่าจะไม่เท่าไหร่ ฮึบทางนี้อันสุดท้ายอ่า แต่ฟองน้ำมันน่าจะมีเขาเรียกว่าคืออุปกรณ์ขุดเฉพาะน้ำแบบที่สามารถทำให้เราเอาออกได้เร็วอะไรประมาณนี้จ้ะมีไหมเอ่ย ชึบ มันเป็นที่ตัดขนแกะหรือเปล่าที่อาจจะทำให้เราเอาฟองน้ำออกได้เร็ว ไม่แน่จ้ะ เรื่องนั้นไม่ทราบเลย อ่ะอันนี้ข้างล่าง ยังมีทางไปต่ออีกโอ้โห อันนี้ออกก่อน โชะอ่า เรียบร้อยจ้ะ พอเราดูดน้ำออกอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะต้องดูอีกหลายแห่งเพราะว่ากว่าใต้ปราสาทนี้จะดูดน้ำออกหมดก็ค่อนข้างเยอะจ้ะ ค่อนข้างมีหลายหลายชั้นเหมือนกัน เห็นไหมอันนี้ก็ต้องมาขุดออกด้วยโอ้ พูดง่ายๆกว่าจะดูดได้หมด ช่างหลายชั้นเหลือเกินทีนี้ก็ ไหนยังเหลืออยู่เยอะเลย ชึบทางนี้ อันนี้เราต้องไม่วางสูงเกินไปเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยเราจะมาตามเก็บฟองน้ำย้อนหลังอย่างนี้เราจะได้เก็บได้สะดวกสบาย ถ้าสูงเกินไปเดี๋ยวอาจจะเก็บไม่ได้ ฮึบทางนี้นี่โอเค ทีนี้พอหมดแถวนี้แล้วใช่ไหมจ้าเราก็จะต้องไป แถวอื่นต่อ อ่ะโอเคทางนี้แหละ หาที่ไปเลย ชึบมาแบบนี้ใช่ไหม ดูดก่อน วางสลับสลับกันไป ได้ไหมเอ่ย ชึบ อันนี้ห่างไกลความเจริญต้องวางให้สูงกว่านี้นิดนึง โอเค เมื่อเราเคลียร์เสร็จจ้ะเนี่ยเห็นไหมหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยจ้ะเป็นช่องๆที่เราทำการเคลียร์ไปอ่า เมื่อเราเคลียร์เสร็จใช่ไหมก็ เดี๋ยวไว้ในอนาคตจ้ะเราก็จะมาขุดลงไปข้างล่างให้มันลึกๆหน่อยอ่าสำหรับ episode นี้น่าจะเพียงพอเท่านี้จ้ะลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายจ้า